สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวค่ะคุยสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงดิฉันสิรินรัตน์จันทมาศค่ะรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้เช่นเคยค่ะวันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเขามีการจัดอันดับประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมมากที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วประเทศไทยของเราไทยแลนด์ของเราค่ะคว้าอันดับที่แปดจากทั้งหมดแปดสิบเก้าประเทศเหตุผลบอกว่าไทยเนี่ยมีวัฒนธรรมที่เข้าถึงได้แล้วก็มีประวัติศาสตร์อันรุ่งเรืองยังความภาคภูมิใจมาสู่คนไทยที่ได้ฟังข่าวนี้กันใช่ไหมคะวันนี้ล่ะค่ะทางรายการของเราจะได้ไปคุยเรื่องนี้กันสักหน่อยหนึ่งความร่ำรวยทางวัฒนธรรมเอ๊ะมันคืออะไรเนาะเรามีดีอะไรบ้างวันนี้จะได้ไปพูดคุยกับอาจารย์ดอกเตอร์อุเทนวงศ์สถิตย์ค่ะภาควิชาภาษาตะวันออกคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราอีกสักครู่หนึ่งนะคะส่วนช่วงนี้แน่นอนค่ะสบายๆหลังข่าวของเรามีชุดกล่องบรรจุอาหารจากธนาคารออมสินมอบให้คุณหนึ่งรางวัลโดยส่งจดหมายมาที่รายการสบายๆหลังข่าวตามที่อยู่ หนึ่งหนึ่งเก้าทับสามแปดศูนย์ ซอยสงประภา ยี่สิบสอง แขวงสีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ค่ะหรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube รายการสบายๆหลังข่าวย้อนหลังค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเล่าสู่กันฟังแล้วทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปนะคะส่วนผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แก่คุณประภัสสรบุญมีจากกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะเอาละเดี๋ยวพักกันก่อนแล้วก็ช่วงต่อไปไทยติดอันดับแปดของโลกประเทศที่ร่ำรวยมรดกวัฒนธรรมมากที่สุดในโลกคุยเรื่องนี้กับอาจารย์อุเทนช่วงหน้านะคะพักสักครู่ค่ะ
คุยสบายสบายด้านศิลปะ วัฒนธรรม วรรณกรรม บันเทิง ในสบายสบายหลังข่าว
ดกทางวัฒนธรรมเราตีความประโยคนี้ยังไงบ้างคะในส่วนของนิยามคำนี้ค่ะอาจารย์
ครับก่อนอื่นต้องพูดถึงข่าวดีอันนี้ก่อนนะครับว่าผู้ที่ทำการจัดอันดับเนี่ยก็ไม่ใช่โนเนมนะครับเป็นสำนักข่าวนะครับ
ค่ะ
ยู เอส News and World Report นี่ก็ตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามสาม
โอ้
เก้าสิบ กว่าปีแล้วเกือบร้อยปีนะครับแล้วก็ได้รับการยกย่องนะครับสำนักข่าวที่มีการจัดอันดับแรงกิ้งต่างๆเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นสำนักข่าวแรกๆนะครับที่มีการจัดอันดับประเทศที่น่าอยู่แล้วก็ประเทศที่ผู้ที่มีนักท่องเที่ยวมีผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับจัดลำดับทุกปีนะครับทุกปีในส่วนของปีนี้ที่เรียกว่าน่าตื่นเต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือมีการจัดอันดับถึง แปดสิบเก้า ประเทศ
อืมเยอะนะ
เกือบเก้าสิบประเทศนะครับ ก็เรียกว่าโดยรวมเนี่ยก็คือทั้งโลกนะครับ
ค่ะอาจารย์
ครับ แล้วก็ที่น่าชื่นใจเป็นพิเศษก็คือในปีนี้เนี่ยเราได้ถึงลำดับที่แปด แต่ว่าลำดับที่แปดเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับคือเป็น
อาจารย์จากจาก แปดสิบเก้า ประเทศได้อันดับ แปด ไม่ธรรมดาอยู่แล้วค่ะอาจารย์ติดหนึ่งในสิบอะท็อป
ครับ
สิบ ค่ะ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย
โอ้โห อันนี้คือชนะเลิศเอ่อญี่ปุ่นเกาหลีจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
นะครับ อ่าใช่ครับ เพราะว่าตรงตรงนี้เนี่ยต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ว่าอันนี้เป็นการจัดอันดับของทางอเมริกา
ค่ะ
ซึ่งถือว่าอยู่อีกมุมโลกหนึ่งของโลกเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของคำว่านะครับ ประเทศที่ร่ำรวยนะครับ
ค่ะ
มรดกทางวัฒนธรรมเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำที่เราแปลนะครับ มาจากในพาดหัวข่าวนะครับ ที่เขาจัดอันดับก็คือ Countries with the richest heritage นะครับ ก็คือเป็นประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ
ก็จะหมายถึงประเทศที่มีทรัพย์สินนะครับ เราเราถือว่าเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่หลากหลายและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และก็สังคมนะครับ ซึ่งสามารถจำแนกแยกย่อยได้หลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะ ภาษาอักษร ประเพณีศาสนา สถาปัตยกรรม การแสดง และก็อาหาร
ค่ะ
นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นอกจากจะสะท้อนถึงอัตลักษณ์ของชาตินั้นๆแล้วก็ยังเป็นสิ่งที่สร้างความภาคภูมิใจและก็ที่สำคัญเลย คือดึงดูดความสนใจผู้คนจากทั่วโลกให้มาอยากรู้อยากเห็นอยากศึกษา
อืม
อยากเยี่ยมชมนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นนิยามที่ทาง
ค่ะ
ยู เอส News and World Report ได้ได้ให้ไว้นะครับ แล้วก็
ค่ะ
แปลโดยประมาณนะครับ ประมาณนี้นะครับ
อืมนะคะทีนี้การที่เราเนี่ยอาจารย์อย่างที่บอกโอ้โหเรานี่สุดยอดเลย
ครับ
ติดอันดับแปดของโลกซะด้วยนะคะเอ่อมันสะท้อนอะไรได้บ้างคะอาจารย์ในมุมตรงนี้ค่ะ
ครับ เราก็ต้องย้อนนะครับ ย้อนกลับไปว่าประเทศของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมีภูมิวัฒนธรรมที่หลากหลายนะไม่ได้จำกัดนะครับ ไม่ได้จำกัดเพียงแค่คุณค่าด้านใดด้านหนึ่ง เราเน้นความหลากหลาย คือนอกจากเราจะมีภูมิศาสตร์ที่สุดยอดแล้ว ก็คือมีทั้งส่วนที่เป็นภาคพื้นทวีป แล้วก็ภาคพื้นที่เกี่ยวข้องกับทางน้ำนะครับ เราก็ยังมีวัฒนธรรมอื่นๆ สิ่งก่อสร้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามปราสาทราชวังต่างๆนะครับ
ค่ะ
รวมถึงอาหารการแสดงประเพณีนะครับ ศิลปะหลายๆอย่างที่เราถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของไทยนะครับ นอกจากอาหารไทยแล้วอย่างเช่นนวดไทย
อ่านวดแผนไทยก็เอ่อชื่อดัง
อ่านวดแผนไทยก็ได้รับการยกย่องไปทั่วโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปหลายประเทศก็จะพบว่าสปาไทยนี่มีชื่อเสียงมากนะครับเป็นที่รู้จักกันดีของทั้งชาวต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ทั้งในเอเชียแล้วก็ยุโรปอเมริกา นะครับ หรือว่าอย่างมวยไทยนะครับมวยไทยเราก็ก้าวไกลไปในระดับโลกนะครับ แล้วก็ได้รับการยอมรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
มีการจัดทัวร์นาเมนต์ในต่างประเทศนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะครับ
อืมของเรานี่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือต่างชาติเขาเขารู้จักหมดเลยนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ แล้วก็ค่อนข้างจะรู้จักเป็นอย่างดีด้วย
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูเกณฑ์สักนิดหนึ่งนะครับว่าเกณฑ์ในการจัดอันดับเนี่ยนะครับด้วยการที่สำนักข่าวแห่งนี้เนี่ยใช้หลักเกณฑ์ทางค่อนข้างวิชาการนะครับ
ค่ะ
มีการร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียนะครับ
อืม
มีการออกแบบเกณฑ์ต่างๆได้อย่างน่าสนใจเกณฑ์หนึ่งที่เขาไม่พิจารณาเราดูไอ้ตรงที่ไม่พิจารณาก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็คือเอ่อเขาไม่พิจารณาถึงขนาดเศรษฐกิจนะครับ ไม่งั้นก็จะไปอยู่เกาะกลุ่มอยู่ในเฉพาะประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจระดับใหญ่ แล้วก็ไม่ได้พิจารณาถึงความก้าวหน้าหรือว่าความทันสมัยทางด้านเทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เป็นการจัด category หรือว่าจัดลำดับนะครับทางวัฒนธรรมนะ
อือฮึ ค่ะ
ทีนี้ เกณฑ์ที่เขาใช้นะครับมีด้วยกันห้าข้อด้วยกันนะครับน่าสนใจมากนะครับ ขอเรียนให้ทราบนะครับแต่ก่อนนี้ก่อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับมีใช้สี่ข้อนะครับพอปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็มีการเพิ่มเกณฑ์ข้อที่ห้ามาสี่ข้อแรกนะครับ อย่างแรกก็คือมีวัฒนธรรมที่เข้าถึงได้ เกณฑ์ข้อที่สองก็มีประวัติศาสตร์อันรุ่งเรืองนะครับ เกณฑ์ข้อที่สามมีอาหารที่ยอดเยี่ยม เกณฑ์ที่สี่มีสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมมากมาย และเกณฑ์ข้อที่ห้าที่เพิ่มเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
ก็คือมีสถานที่ท่องเที่ยวทางภูมิศาสตร์เป็นจำนวนมาก
อืม
อ่าทีนี้เราลองมาดูนะครับ เราลองมาดูจุดแข็งของประเทศไทยเราเนี่ยทั้งห้าข้อโอ้โหเราทำไมเราถึงได้อ่าเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียในสายตาของชาวอเมริกันนะครับ ซึ่งจุดแข็งหลายๆข้อเนี่ยนะครับเป็นที่น่าสนใจมากเขาก็เผยแพร่นะครับ เผยแพร่อยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ ยู เอส News and World Report อย่างข้อแรกเนี่ยนะครับเกณฑ์ที่ใช้ก็คือมีวัฒนธรรมที่เข้าถึงได้ก็คือวัฒนธรรมไทยเราเนี่ยนะครับก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นวัฒนธรรมที่เปิดกว้างนะเปิดกว้างคือไม่ได้มีเฉพาะแค่วัฒนธรรมที่เป็นราชสำนัก
ค่ะ
เรามีวัฒนธรรมที่เป็นแบบชาวบ้านด้วย
ค่ะ
ในราชสำนักเนี่ยก็มีข้อดีข้อเด่นนะครับ ซึ่งในหน้าเว็บไซต์เนี่ยก็ระบุไว้ชัดเจนเลยกล่าวถึงประเทศไทยนะครับ ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศใน Southeast Asia ที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมนะครับของชาติตะวันตก
อืม
เพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เรามีอิสระเสรีมีความเป็นเอกราช
ค่ะ
เราสามารถที่จะพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีของเราได้
ค่ะ
อ่าเรามีอิสระตรงนี้นะครับซึ่งทำให้แตกต่างจากหลายประเทศที่ตกอยู่ภายใต้อาณานิคมเขานะครับในส่วนของวิถีชาวบ้านเนี่ยนะครับเราก็มีความสนุกสนานมันสะท้อนนะครับสะท้อนถึงความเป็นอยู่ที่มีความสุขสนุกสนานมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์นะครับอย่างเช่นการแสดงดนตรีต่างๆของเราเนี่ยแต่ละภาคเรามีเอกลักษณ์ของเราหมด
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า โอ้โห ใช่ค่ะอาจารย์ฟ้อนรำฟ้อนเล็บ
นะครับอ่า
อ่า
ครับ
ภาคเหนือเซิ้งก็อีสานอย่างนี้แหละตรง
ครับ และ ครับแล้ววัฒนธรรมในส่วนของราชสำนักเราก็ไม่ได้เก็บไว้ในเฉพาะราชสำนักเราก็เอามาโชว์เอามาแสดงให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมอย่างเมื่อเร็วๆนี้นะครับพระราชพิธีพยุหายาตราทางชลมารคก็โอ้โหเป็นยังไงครับต่างชาติตื่นตะลึง
ค่ะ โอ้โห
นะครับเหมือนกับ
ช่วงซ้อมก็คนเยอะนะอาจารย์
ครับโอ้โหลองคิดดูนะครับ
ค่ะ
เป็นกระบวนเรือหน้าที่ปัจจุบันนี้น่าจะเหลืออยู่เพียงประเทศเดียวในโลกแล้ว
ค่ะ
ที่สามารถย้อนกลับไปไกลได้เป็นสองร้อยปีสี่ร้อยปี
อือฮึ
นะครับคือฝรั่งเขาได้ยินได้ฟังมานะครับจากจดหมายเหตุลาลูแบร์จดบันทึกไว้ถึงความอลังการงดงามของกระบวนเรือเพราะฉะนั้นฝรั่งเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้โหเป็นสิ่งที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับก็จะเข้ากับเกณฑ์ข้อสองอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ในภาษาอังกฤษใช้ว่า rich history นะครับคือมีประวัติศาสตร์อันรุ่งเรืองนะครับในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยก็ว่ากันยาวนานมาตั้งแต่สมัยสุวรรณภูมิทวารวดีสุโขทัยอยุธยาจนกระทั่งถึงรัตนโกสินทร์เราจะเห็นว่ามันมีความต่อเนื่องเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแต่ละที่แต่ละแห่งเนี่ยก็ส่งต่อแล้วก็พัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทางด้านศาสนาไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามต่างๆของเราสวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับและด้วยความที่ไม่ได้ตกอยู่ภายใต้อาณานิคมหรือว่าถูกทำลายเป็นเวลานานเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะมารื้อฟื้นนะครับทำการบูรณะอย่างต่อเนื่องจนทำให้สวยงามสว่างไสว
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นวัดโพวัดพระแก้ววัดอรุณเรานี้โอ้โห
อืม
ฝรั่งล่องเรือมาเห็นนี่มันระยิบระยับงามตานะครับ
ค่ะ
ปราสาทราชวังนะครับไม่ได้เป็นวังเปล่าๆเหมือนหลายๆที่เรามีเรื่องราวต่างๆที่ปรากฏและเราสามารถที่จะหยิบจับมาใช้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
เป็นใช่ แต่ ค่ะอาจารย์
ในส่วนเกณฑ์ถัดมานะครับภาษาอังกฤษเขาใช้น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ภาษาไทยเราแปลว่ามีอาหารที่ยอดเยี่ยมภาษาอังกฤษ
โอ้โหแน่นอนค่ะอาจารย์
ภาษาอังกฤษใช้ great food เลยนะครับ
ค่ะ
คือไม่ใช่ good นะครับอันนี้ great เลยครับ
เกรดเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นคือโอ้โหอาหารไทยนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับจากการที่ไปในหลายประเทศเนี่ยนะครับก็เห็นว่าโอ้โหร้านอาหารไทยเนี่ยได้รับความสนใจมาก
ค่ะโดดเด่น ค่ะ
นะครับเมนูของไทยไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งผัดไทยแกงเขียวหวานมัสมั่นส้มตำ
อ่า อ่าใช่
รู้จักกันไปทั่ว
อ่าเดี๋ยวนี้ข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะอาจารย์
อ่าครับของหวานนี่ก็มากมายหลากหลายนะครับและสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตนะครับแม้กระทั่งร้านที่ไม่ใช่ร้านอาหารไทยก็ยังอุตส่าห์มีเมนูอาหารไทย
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีคนอยากลองมีคนอยากชิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลทางด้านอาหารเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเป็นข้อที่ทำให้ให้เราเนี่ยได้คะแนนค่อนข้างเยอะ
อ่าใช
นะครับแล้วอาหารของเราเนี่ยก็อย่าลืมนะครับเรามีเอกลักษณ์ด้วย
่ ค่ะ
นะไม่ได้ว่าเฉพาะแต่อาหารไทยภาคกลางเท่านั้นภาคเหนือ
ค่ะ
ไปภาคเหนือต้องทานอะไร
อ่าข้าวซอยอย่างเงี้ยสมมตินะ
นะครับ ก็ต้องข้าวซอยไปอีสานก็ต้อง
<laughs> ส้มตำ
ส้มตำลาบไปภาคใต้ต้องมีข้าวยำอีกเห็นไหมครับคือมันไม่ได้โมโนโพลีหรือว่าจำกัดเฉพาะแต่เพียงภาคกลางเท่านั้นที่โดดเด่นของเราโดดเด่นทุกภูมิภาค
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังได้รับการยกย่องว่าอาหารไทยเรานี่มีส่วนผสมของสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพนี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของอาหารไทยสมุนไพรหลายๆตัวเนี่ยก็ได้รับการวินิจฉัยว่ามีผลในการที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระซึ่งฝรั่งเขาก็จะรู้สึกทึ่งนะครับ
อืม
อาหารเป็นยาแล้วยังอร่อยอร่อยด้วย
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะครับ
เอ่อราคาก็ไม่แพงนะอาจารย์เนาะยุคสมัยนี้ก็ไปสตรีทฟู้ดตลาดนัดกลางคืนเงี้ยโอ้ต่างชาติไปกันเยอะแยะเลย
โอ้โห ครับ คือเราจะเห็นนะครับในทางโซเชียลอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยที่เป็นฝรั่งต่างชาติทั้งหลายเนี่ยให้คะแนนเต็มสิบนี่เมนูนี้คุณให้เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับมีบางท่านเนี่ยเต็มสิบให้สิบเอ็ดก็มี
<laughs>
นะครับคืออร่อยเกินคาดนะครับไม่รู้จะสรรหาอย่างไรมาได้นะครับเกณฑ์ข้อที่สี่นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมมากมายโอ
อืม อันนี้เด่นมากค่ะ
เด่นมากครับของเราเนี่ยไม่ได้จำเพาะแต่เพียงเมืองหลวงหรือว่ากรุงเทพนะครับเรายังมีหัวเมืองใหญ่ในทั้งสี่ภาคนะครับและยังมีหัวเมืองรองอีกและแต่ละที่แต่ละแห่งเนี่ยก็มีประเพณีประกอบด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับคือเราเราไม่ใช่ว่าเป็นโบราณสถานหรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่ตายแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าสำคัญเลยคือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังมีชีวิตนะคือพอเข้าไปแล้วเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเขาได้ดื่มด่ำถึงอาหารที่เป็นเอกลักษณ์การแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ผู้คนที่เป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่นั้นๆซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อที่เพิ่มมาใหม่นะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มคะแนนให้กับประเทศไทยด้วยนะครับคือมีสถานที่ท่องเที่ยวทางภูมิศาสตร์มากมายต้องยอมรับนะครับว่าทั้งโลกนี้น้อยประเทศที่จะมีภูมิศาสตร์อย่างเรา
ค่ะ
ก็คือมีส่วนที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่ภาคพื้นทวีป แล้วก็มีส่วนที่เป็นแหลมนะครับ ออกไปทางทะเล ท้องทะเลไทยเนี่ยนะครับ สวยงามติดอันดับโลกแน่นอนครับ
ค่ะ
มีเที่ยวบินหลายเที่ยวนะครับ
บินตรง
ปัจจุบันบินตรงลงภูเก็ตครับ
ใช่ค่ะ
ครับไม่ต้องมาแล้วที่กรุงเทพชาวต่างชาติหลายคนเนี่ยนิยมเที่ยวทางใต้ก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยไล่ขึ้นมาเลยนะฮะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นภูมิศาสตร์สำคัญนะครับและของเราไม่ได้มีแต่ทะเลสวยนะครับปะการังเราสวยงามหมู่เกาะสวยงามของเราพอขึ้นไปทางเหนือเจอภูเขาก็สวยงามอีกแบบหนึ่งพื้นที่ภาคกลางที่ราบลุ่มแม่น้ำก็มีความเขียวขจีมีพืชพันธุ์ต่างๆมากมายมีสัตว์ต่างๆมากมายเป็นเอกลักษณ์อีกเช่นกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นคุณงามความดีทางภูมิศาสตร์นะครับที่บรรพชนไทยได้สั่งสมไว้ให้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ข้อได้เปรียบของเราทั้ง ห้าประการนะคะ
ครับ
ได้เรียงให้ได้เห็นภาพก็คงจะเห็นภาพชัดนะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
ทีนี้พอเราไปส่องดูนะคะ สิบ อันดับแรกประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมมากที่สุดในโลกประจำปี หกเจ็ดมีประเทศไหนบ้าง
ครับ
หนึ่ง คือกรีซ สอง อิตาลี สามสเปน
ครับ
สี่ ฝรั่งเศส ห้า ตุรกี หก เม็กซิโก เจ็ด อียิปต์ แปด ไทย เก้า โปรตุเกส และ สิบ คืออินเดียค่ะ ทีนี้เป็นที่น่าสังเกตนิดนึงนะคะ อาจารย์อุเทนว่าไทยเรามีอันดับสูงกว่าอินเดียนะคะอาจารย์
ครับ
ทั้งที่อินเดียมีประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมของเขาก็ยาวนานนะคะ อาจารย์ อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
ครับสิ่งสำคัญเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือความเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยที่เราเป็นสังคมเปิดนะครับเรามีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นเกณฑ์ข้อแรกเลยนะครับคือวัฒนธรรมสามารถเข้าถึงได้ง่าย
ค่ะ
นะครับในส่วนประเทศอินเดียถึงแม้ว่าจะมีประวัติศาสตร์ยาวนาน สองพัน สามพัน ปีก็ตามที
ค่ะ
แต่ว่าอินเดียเนี่ยจะมีปัญหานะครับบางประการอย่างสิ่งที่เราเรียกว่าระบบชนชั้นวรรณะ
อ๋อ อ่า ค่ะชัดเจนด้วยอาจารย์เรื่องนี้เนาะ
นะครับ อ่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรบางอย่างเขาเก็บไว้สำหรับชนชั้นสูงชนชั้นล่างไม่มีโอกาสได้แตะต้องนะครับหรือว่าของดีของเด่นอะไรเนี่ยก็ปรากฏว่าถูกอนุรักษ์หรือว่าเก็บไว้ให้สำหรับคนวรรณะสูงเท่านั้นอีกประการหนึ่งนะครับที่เรียกว่าอาจจะเป็นจุดเด่นนะครับคือความประทับใจในผู้คนคือทางอินเดียเนี่ยนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการมองต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือว่ามุมมองต่อต่างชาตินะครับด้วยความที่เป็นประเทศที่มีประชากรเยอะเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เขาจะให้ความสำคัญกับประชากรในประเทศก่อนนะครับแล้วก็มองต่างชาตินะครับว่าเป็นเหมือนกับคนระดับสองอ่านะครับเพราะฉะนั้นพอพอมุมมองแบบนี้เนี่ยเปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคนไทยเนี่ยเราเรียกต่างชาติที่มาเราเรียกแขก
อ่าใช่
ใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องต้อนรับความมีน้ำจิตน้ำใจของคนไทยนี่เป็นที่กล่าวถึงไปทั่วโลก
ค่ะ
นะครับถึงแม้ว่าการขโมยการคดโกงอะไรเนี่ยก็จะมีบ้างเราปฏิเสธไม่ได้นะครับก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องแก้ไขแต่ว่าเราก็ยังน้อยนะครับกว่าประเทศอินเดีย
ค่ะ น้อยกว่าเยอะเลยค่ะอาจารย์
นะ ครับผมก็ก็
เอ่อ เรื่องความสะอาดอาหารการกินอะไรพวกนี้เนาะอาจารย์ที่สะท้อนมานะ
ครับผมก็อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนออกมานะครับใน
ค่ะ
ในส่วนตัวผมเองก็มีประสบการณ์จากอินเดียพอสมควรเพราะฉะนั้นก็ที่สู้เราไม่ได้เนี่ยก็คือทางทางด้านความสะอาดแล้วก็ความมีน้ำจิตน้ำใจยินดีต้อนรับผู้ที่เข้ามา
ค่ะ
ผู้ที่เข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยนะครับคือจุดเด่นที่ผมคิดว่าหลายๆประเทศเลยแล้วก็เพื่อนหลายๆชาติของผมเนี่ยนะครับจากการพูดคุยสิ่งที่เขาประทับใจที่สุดคือน้ำใจคนไทย
ค่ะ
นะครับอย่างแรกเลยคนไทยยิ้มแย้มแจ่มใสภาษาไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเราพร้อมจะช่วย
อือฮึ
ซึ่งสิ่งอันนี้เนี่ยต่างชาติหาไม่ได้ในประเทศอื่นพื้นที่อื่นๆนะครับเราจะเห็นว่าเคยมีไวรัลหลายๆหลายๆคลิปเนี่ยนะครับฝรั่งที่ต้องการจะทดสอบความมีน้ำใจของคนไทยนะครับแล้วก็อึ้งไปว่าโอ้โหคนไทยเรามีน้ำใจถึงขนาดนี้เชียวหรือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยประทับใจหลายครั้งนะครับผมก็ถามนะครับว่าเอาทำไมคุณคุณไม่ไปเที่ยวที่อื่นบ้างเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาได้ก็คือความสบายใจ
ค่ะ ค่ะ
ท่องเที่ยวที่นี่แล้วมีแต่ความสบายใจได้ความสุขพอในวันที่จะต้องอ่าลาจากประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
จะมีหลายท่านหลายคนนะครับก็ทำคลิปเรียกว่าได้น่าสนใจนะครับมองบันไดเลื่อนที่จะขึ้นไปประตูเดินทางออกนอกประเทศไทยเนี่ยเหมือนกับเป็นภาพที่เขาไม่อยากได้เจอเจอ
ค่ะ
นะครับ
นะคะ ก็เป็นสยามเมืองยิ้มต้อนรับมาทุกคนนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขออีกข้อเดียวนะ สุดท้ายเนี่ยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยอาจารย์
ครับ
เราสามารถนำไปต่อยอดในมิติใดได้บ้างคะอาจารย์
โอ้โหอันนี้มากมายหลายมิติเลยนะครับนอกจากจะทางด้านการท่องเที่ยวซึ่งถือว่าเป็นรายได้หลักของประเทศแล้วเนี่ยนะครับทางด้านส่งออกวัฒนธรรมต่างๆเราถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ทำให้ หลายชาติได้รู้จักนะครับและนอกนั้นเนี่ยนะครับเรายังสามารถที่จะขยายไปถึงการศึกษาแล้วก็การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมก็ได้นะครับ
ค่ะ
รวมถึงการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมเหล่านี้ด้วยนะครับต้องยอมรับนะครับว่าเราเนี่ยสามารถอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมแล้วก็พัฒนาได้อย่างดีนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างเช่นโขนพระราชทาน
ค่ะ
ที่เป็นที่กล่าวขวัญของทุกคนที่ไปได้ชมนะครับได้เห็นแต่ความอลังการแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นจุดดีจุดเก่งของเราแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องยกระดับนะครับจากความเป็น เพียงแค่ระดับชาติสู่ระดับนานาชาติและระดับโลกในที่สุดนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะอาจารย์คะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ มาไขความกระจ่างให้กับพวกเรานะคะ กับอาจารย์ดรอุเทนวงศ์สถิตย์ค่ะ ภาควิชาภาษาตะวันออก คณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ ในประเด็นประเทศไทยของเรา คว้าอันดับที่ แปด จาก แปดสิบเก้า ประเทศ เป็นประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ การจัดอันดับมรดกทางวัฒนธรรมครั้งนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นส่วนช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์และการท่องเที่ยวของประเทศไทย และจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทุกๆมุมของโลกเนี่ยสนใจมาท่องเที่ยวบ้านเราแล้วก็มาสัมผัสมรดกวัฒนธรรมของไทยเราอย่างแน่นอนนะคะอ่ะก่อนที่จะลากันไปนะคะผู้ฟังฝากกันหน่อยค่ะสำหรับรายการสบายๆหลังข่าวนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเรามีชุดกล่องบรรจุอาหารจากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลนะคะโดยส่งจดหมายมาที่รายการสบายๆหลังข่าวตามที่อยู่ หนึ่งหนึ่งเก้าทับสามแปดศูนย์ ซอยสงประภา ยี่สิบสอง แขวงสีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ค่ะหรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube รายการสบายๆหลังข่าวย้อนหลังค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเล่าสู่กันฟังแล้วทางรายการเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปและผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาย้ำอีกครั้งนะคะแสดงความยินดีกับคุณประภัสสรบุญมีจากกรุงเทพมหานครค่ะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้รายการสบายๆหลังข่าวดิฉันสิรินรัตน์จันทมาศลาคุณผู้ฟังไปก่อน